ชิมได้เลยเปล่า นะโอ้ยสวยสวยสวย
โอ้ย Good morning ค่ะทุกคนก็วันนี้เราตื่นเช้ากันอีกแล้วค่ะ ตื่นเช้าติดต่อกันหลายคลิปมาก วันนี้เป็นวันที่ 12 สิงหาคมค่ะ ซึ่งก็จะเป็นวันแม่นั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปกับคุณแม่ก็คือเอาของขวัญไปให้คุณแม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ทำอะไรเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งเพราะยังไม่ได้คิดเลย แต่ว่าก็มีสั่งของรอเวลาน่าจะมาส่งประมาณวันนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะทำอาหารให้คุณแม่กินด้วยนั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าฝีมือในการทำอาหารนั้น อยู่ด้านล่างมาก ซึ่งตอนนี้จะ6 โมงแล้วนะคะ แล้วก็ตื่นมาสักพักนึงแหละ เสียงมันก็เลยจะมีความแบบสดชื่นขึ้นมานิดนึงนะคะ แอบไปแปรงฟันมาแล้วด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างนั่นเองค่ะ ฝีมือการหั่นหนูแย่มากอะ
ชิมได้เลยเปล่า
ได้ไหม
อืมอร่อย อืมข้าวร้อนเชียว
<laughs> เมื่อกี้ก็คือเกิดมหาการการทำกล้องตกและมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอก มันก็อาจจะเป็นแบบรอยนิดนึง แต่ว่าหวังว่าตรงกล้องมันก็จะใช้ได้ปกตินะคะ เพราะว่าเพิ่งใช้มาได้ไม่กี่ปีเองอะประมาณ2 ปี แล้วตอนนี้คุณแม่ก็คือไปทำธุระนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป เตรียมของขวัญให้นั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเซอร์ไพรส์กันช่วงบ่ายๆเย็นๆนะ เพราะว่ากว่าคุณแม่จะกลับมาก็จะเป็นช่วงนั้นแหละ แต่ว่าก็ขอกินข้าวก่อนแป๊บนึงนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาเตรียมของขวัญกันให้นั่นเอง ก็คือจะเป็นดอกไม้ที่ทำมาจากเงินนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นแบงค์50ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นสีฟ้าเข้ากับวันแม่นิดนึงนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่แบบทำวันแรกมันก็จะได้ประมาณนี้ มันก็แบบ มองอย่างเงี้ย ก็คือไม่รู้หรอกว่าเป็นดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นช่อด้านในนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาทำกันต่อเลยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนั่นเอง ตอนแรกก็คือจะทำเป็นช่อแหละ แต่ว่ามันไม่มีแบบว่าโฟมมันแปะไว้ด้านล่าง มันก็เลยไม่รู้จะปักกับอะไรนะคะ แล้วดอกไม้จะหลุดแล้ว โอ้ my god ไปทาสีอะคริลิกสีทองมานั่นเองก็จะได้แบบนี้ ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้แล้วก็ของมาส่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นของที่ดินจองมาให้คุณแม่นั่นเอง ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะที่ซื้อมาให้ เพราะว่าดูจากโต๊ะคุณแม่แล้วเนี่ย ก็คือมันจะไม่มีโคมไฟ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นไฟด้านบนแบบว่าไฟห้องแทนนั่นเองเนาะ ก็เลยซื้อโคมไฟมาให้เพิ่มนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลย อันนี้เป็นของเสี่ยวมี่มั้ง อันนี้ไปสั่งชานมไข่มุกมานะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนั่นเอง ก็คือพอเพิ่งทำเสร็จก็คือได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาของไปให้คุณแม่ตอนช่วงเย็นๆเลยนั่นเองนะคะ
ค่ะ ว่าไงคะ โอ้ย
นั่งพับเอง
เอาที่ไหนพับเนี่ย
<laughs> เก็บเอง
มาเก็บเองนะให้ดูหน่อยสิสวยไหมเนี่ยสวยไหม ไม่เห็น อ้าว อ๋อจะกลับไปดีๆอ่ะ
ทุลักทุเลนิดนึง
ไม่ให้แม่แล้วคะเนี่ยเห็นใกล้ๆยังเห็นใกล้ๆยังเดี๋ยวลวง ขอบคุณค่ะ
มีทั้งหมด
เราไม่ถูก
450เอง 450 มันทำอันละ3ใบ
มีอะไรอีกทำไมเซอร์ไพรส์เยอะจัง โอ้นี่กล่องใหญ่ต้องไหนจะหลายตังค์
แกะยากจัง
ได้แล้วได้แล้ว ได้สายชาร์จ
ไม่ใช่
โอ้ยน่ารักมากเลยเนี่ยสำหรับอะไรเนี่ย
เอาไว้ตั้งโต๊ะเห็นบนโต๊ะไม่มี
เป็นโคมไฟนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยน่ารักอ่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่หมุนอะไรอ่ะ
เบาเสียงเบาแฝง
ไม่เบา โอ้ อ๋อ
นะโอ้ยสวยสวยสวย
ก็เดี๋ยวเราจะมากินคอนเฟกต์นะคะ ซึ่งจะบอกว่าเมื่อวานก็คือกินหมดไป1กระปุกแล้วอะ กินตอนไหนก็กินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็กินไปเถอะ โอ้ย จบกันไปแล้วนั่นเองนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นคลิปวันแม่นั่นเองเนาะอาจจะสั้นไปสักนิดนึงแต่ว่ามันก็มีประมาณนี้แหละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะคะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย